เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง พระธาตุนารายณ์เจงเวง โบราณสถานและตำนานศักดิ์สิทธิ์ มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ True ID และคุณพานุพงษ์ธงศรี ฟังจบแล้วกรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ สกลนคร ถือเป็นจังหวัดหนึ่งที่สำคัญของภาคอีสาน มีโบราณสถานสำคัญมากมาย เป็นสถานที่สำคัญ และเกี่ยวพันกับพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา 13-16 เมษายน 2565 ทีมงาน Baanboon Channel ได้เดินทางไปถ่ายทำเพื่อนำเรื่องราวมาฝากทุกท่านครับ พระธาตุนารายณ์เจงเวง ตั้งอยู่บริเวณถนนสายสกลนครอุดรธานี ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พื้นที่ของโบราณสถานแห่งนี้ อยู่ในวัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง ตำนานของพื้นที่แห่งนี้ เชื่อมโยงกับอุลังคธาตุเมืองหนองหานหลวง ตัวพระธาตุสร้างด้วยหินทราย มีการแกะสลักลวดลายสวยงามมาก ลักษณะเดิมของปราสาทนารายณ์เจงเวง เป็นปราสาทหินครับ บริเวณหน้าบันปราสาทพระธาตุนารายณ์เจงเวง จะเป็นภาพสลักศิวะนาฏราช สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่ปะปนกับพระพุทธศาสนายุคแรกของภาคอีสาน แม้จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ไปบ้างแล้ว แต่พระธาตุนารายณ์เจงเวง ก็ยังมีร่องรอยของความงดงาม และความละเอียดของฝีมือการแกะสลักหินของผู้คนในอดีตให้เราได้เห็น จุดเด่นของที่นี่คือ ภาพหินแกะสลักที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาด้านศิลปกรรม และสถาปัตยกรรมอีสานในยุคต่อมาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะภาพแกะสลัก รูปวิษณุอนันตสายินปัทมนาภา หรือเรียกกันง่ายๆว่า นารายณ์บรรทมสินธุ์ ซึ่งเป็นภาพแกะสลักที่สวยงาม และเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจ จึงเป็นที่มาของชื่อนี้ ด้านข้างของพระธาตุนารายณ์เจงเวง มีพญานาคห้าเศียรสีขาวสวยงามสง่า โดยมีสระน้ำอยู่ด้านหน้า ซึ่งทางวัดได้ทำพิธีบวงสรวงเพิ่งเสร็จได้ไม่นาน รอบบริเวณของวัดพระธาตุนารายณ์เจงเวง มีความสงบร่มรื่น และมีหินศิลาโบราณกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆรอบวัด ปัจจุบันทางวัดได้นำมารวบรวมไว้ โดยมีที่กั้นทำให้เราเห็นความสำคัญ และความเป็นมาของพัฒนาการชุมชนชาวอีสาน และของจังหวัดสกลนครอย่างต่อเนื่อง ภายในวัดแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ทุกวันจะมีประชาชนเดินทางมาสักการะขอพรกัน หากมีโอกาสไปสกลนคร อย่าลืมแวะไปสักการะขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวนะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370